การขุดแบบนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้นะครับ เราจะขุดบ่อในพื้นที่ตัวเองถมในพื้นที่ตัวเองนะครับ ก็จะเซฟ คือการไม่ต้องไปซื้อดินจากที่อื่นนะครับ มาถม นะครับ เราได้ทั้งบ่อน้ำเก็บน้ำไว้ใช้ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของพื้นที่โคกด้วยเอาไว้ปลูกสร้างบ้านหรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆเนาะ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ งานขุดบ่อน้ำโมเดลนะครับนำมวลดินทั้งหมดนะครับ ที่เราขุดจากบ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ หน้างานตรงนี้ก็ ขุดเสร็จประมาณสัก1เดือนแล้วนะครับผม ก็มาชมความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ารายละเอียดของงานเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ นี่นะครับ ตอนขุดเสร็จใหม่ๆเจ้าของที่ก็ได้นำฟางมาห่มดินนะครับ นำฟางมาห่มดินรอบ ในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาอุณหภูมินะครับ รักษาความชื้นในดินนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะขุดขึ้นมาถมรอบพื้นที่เลยนะครับ โดยเฉลี่ยสูงอยู่ที่1เมตรนะครับ ถึง1เมตร50เนี่ยนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ ตรงนี้จะผ่านฝนมา เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีการพังทลายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ชั้นดินก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวข้อดีก็คือมันจะไม่พังทลายง่ายนะครับ เราเลยใช้วิธีการใช้ใบมีดขุดตัดนะครับ ทำให้บ่อน้ำเนี่ยมี ความชันนะครับ อยู่ที่ 45 องศา แล้วก็ดูคมดีนะครับ ก็จะดูสวย นะครับ แต่การขุดแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับ งานขุด ดินเหนียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าดินทรายเราต้อง slope ให้เอียงกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะ ช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายได้นะครับ นี่นะครับ ดูน้ำนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตะพักชั้นแรกก็คือตรงนี้นะครับ ตะพักชั้นดินเก่า แล้วนี้ตะพักชั้นดินใหม่อยู่ที่3เมตรนะครับ แล้วก็เจาะดิ่งลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ลงเป็นสะดือน้ำเลยนะครับ ประมาณ10เมตรนะฮะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยซึมออกจากใต้ดินนะครับ เนี่ยนะครับ ยังคงสภาพสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ อยู่ที่ประมาณ2ไร่นะครับ คันล้อมประมาณ1ไร่ แล้วก็พื้นที่นาข้างหลังประมาณ1ไร่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะฮะเกาะกลางน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะ นำศาลามาทำได้นะครับ เป็นศาลาริมน้ำก็ได้นะครับ ก็จะเป็นทรงบ่อน้ำ freeform นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการขุดบ่อน้ำโมเดลแล้วนำดินขึ้นมาถมที่ในพื้นที่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าการขุดแบบนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้นะครับ เราจะขุดบ่อในพื้นที่ตัวเอง ถมในพื้นที่ตัวเองนะครับ ก็จะ save คือการไม่ต้องไปซื้อดินจากที่อื่นนะครับ มาถม นะครับ เราได้ทั้งบ่อน้ำเก็บน้ำไว้ใช้ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของพื้นที่โคกด้วยนะเอาไว้ปลูกสร้างบ้านหรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายการขุดก็จะมีบ่อน้ำโมเดลคันล้อมที่ แล้วก็ นำมวลดินขึ้นมาทำโคกยกระดับพื้นที่นะครับ แล้วก็สะดือน้ำนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงาน ขุดบ่อน้ำนะครับ ก็ สามารถที่จะ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับ งานขุดโคกหนองนานะครับ หรือว่าขุดบ่อน้ำนะครับ เอาไว้ทำเป็นการเกษตรต่างๆเนาะนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ได้ เดี๋ยวผมจะมี QR Code Line นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082-751-1163 นะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้น ให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้น มีความสุขอย่างยั่งยืน มีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนาโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล